โอเคครับ ก็เดินทางมาสู่ครึ่งหลังแล้วนะครับ กับข้อสอบวิชาสามัญของคณิตศาสตร์ 1 นะครับ โอเค มาดูข้อที่ 16 กันเลยนะครับ จากที่เราเกริ่นจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าข้อนี้จะเป็นเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ ซึ่งข้อนี้บอกเลยว่าเป็นข้อที่น่าสนใจมากอีกหนึ่งข้อนะครับมาดูกัน ข้อนี้นะครับบอกว่าให้จุด A มีพิกัดเป็น -25 0 และจุด B มีพิกัดเป็น 25 0 เนาะ ถ้า S คือเซตของจุด P ทั้งหมดในระบบพิกัดฉาก 2 มิติ โดยที่ absolute ของ PA ลบ PB เท่ากับ 10 นะครับ T คือเซตของจุด Q ทั้งหมดในระบบพิกัดฉาก 2 มิตินะครับ โดยที่ QA บวก QB เท่ากับ 70 นะครับ และรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งมีจุดยอดทั้งหมดนะครับ อยู่ในเซตของ S intersect T ครูถามว่าเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยนะครับ ยาวเท่าไหร่ นี่คือคำถามเนาะว่าเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมรูปนี้จะยาวเท่าไหร่นะครับมาดูกัน ข้อนี้หลายคนคงเถียงครูว่าครู มันไม่เห็นมีเลยนะคำว่าวงกลมคำว่าพาราโบลาคำว่าวงรีคำว่าไฮเพอร์โบลาดูจะพูดอะไรได้ไงว่าเป็นเรื่องของภาคตัดกรวยครูพูดเลยครับว่าพูดได้ เพราะว่าข้อนี้เขาเล่นกับนิยามภาคตัดกรวย ข้อนี้เขาเล่นกับนิยามภาคตัดกรวยเนาะนะครับมาดูกันว่าทำไมคุณพูดแบบนี้ได้มาดู อันแรกบอกว่า S Z S Z S คือเซตของจุด P นะครับ ทั้งหมดในระบบพิกัดฉากโดยที่ FPA ลบ PB เท่ากับ 10 คุ้นไหมครับว่ามันลิงก์กับนิยามของภาคตัดกรวยตรงไหน มันลิงก์ที่อย่างนี้ครับครูพูดให้ฟัง ถ้าใครจำเรื่องของไฮเพอร์โบลาได้ไฮเพอร์โบลามีนิยามว่า ณ จุดใดๆของไฮเพอร์โบลานะครับ ลากไปยังจุดโฟกัสทั้งสองจุด ผลต่างของระยะทางนี้นะ ผลต่างของระยะจากจุดใดๆบนไฮเพอร์โบลาไปยังจุดโฟกัสทั้งสองจุดเนี่ย ผลต่างมันจะมีค่าเท่ากับความยาวของแกนตามขวางครับ ซึ่งความยาวของแกนตามขวางนั้นจะมีค่าเป็น 2a ดังนั้นสรุปได้ว่าจากที่เราบอกว่าเขียนดีๆนะ จากเซต S จากเซต S นะครับ จากเซต S นะ ที่บอกว่า F PA ลบ PB เท่ากับ 10 ซึ่งตรงนี้จากนิยามที่เราเคยบอกไว้ว่าอะไรครับจากนิยาม จุดใดๆ บน ไฮเพอร์โบลา นะครับ ลาก ไปยัง จุดโฟกัสแต่ละจุด นะครับ จะ มี ผลต่าง ของระยะทาง จากจุดใดๆ ไปยังจุดโฟกัส เป็น ระยะแกนตามขวางครับ โอเคคำนี้ก่อนความยาวแกนตามขวางดีกว่าชัดเจนกว่าความยาว แกนตามขวาง ซึ่งจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 2a เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่า 2a จะมีค่าเท่ากับ 10 โดยที่ a ของเรานั้นจะมีค่าเป็น 5 นะครับ a ของเรานั้นจะมีค่าเป็น 5 นะครับ ตีกรอบเลยได้แล้วนะครับว่า a ของเราจะมีค่าเป็น 5 นะครับ โอเคทีนี้เรารู้แล้วแหละครับว่า ZS คือไฮเพอร์โบลาใช่ไหมครูว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราควรมาเขียนกันดีกว่าว่าสมการของไฮเพอร์โบลานั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ไฮเพอร์โบลานะครับ มีจุด A กับจุด B เป็นโฟกัส ซึ่งจุด A พิกัดคือ -25 0 จุด B พิกัดคือ 25 0 ใช่ไหมครับแปลว่าอะไรแปลว่าไฮเพอร์โบลานี้ ไฮเพอร์โบลานี้ จะมีจุดศูนย์กลาง นะครับจะมีจุดศูนย์กลางที่จุด 00 เนาะเพราะว่าเกิดจากคู่ปากเปล่าเลยนะเอา-25บวก25หารด้วย2นะครับก็จะเป็น0หารด้วย2ก็ได้0นั่นแหละแล้วก็0บวก0หารด้วย2ก็0นั่นแหละก็เป็น00นะครับพอเรารู้แล้วว่าจุดศูนย์กลางคือ00และเรารู้ว่าโฟกัสอยู่ที่จุด25 0กับ-25 0นะครับ มันจะสื่อได้ว่า ค่า c ของเราจะมีค่าเป็น 25 เพราะว่าระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดที่เป็นจุดโฟกัสมันห่างเป็น 25 หน่วยนะครับพอเราได้แล้วนะครับว่า c ของเราคือ 25 และ a ของเราคือ 5 นะครับเราจะได้ b โดยอัตโนมัติจากความสัมพันธ์ จากความสัมพันธ์ นะครับจากความสัมพันธ์ ไฮเพอร์โบลาเนาะเขาบอกว่า c กำลังสองนะครับจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะซึ่ง c ของเราคือ 25 บอกไปแล้วก็ตั้งเลย 25 กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองเขียนเลยครับเป็น 5 กำลังสองบวกกับ b กำลังสองจะได้ว่า b กำลังสองของเรานั้นก็คือ25กำลังสองลบ5กำลังสองนะครับอ่ะกำลังสองสมบูรณ์โทษทีผลต่างกำลังสองก็มาเลยครับเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนาะหน้าลบหลังคือ25ลบ5คือ20นะครับหน้าบวกหลังคือ25บวก5คือ30คูณกันเป็น600และนักเรียนไม่ต้องถอด b ให้ครูนะเพราะว่าเราจะเอาค่า b กำลังสองตรงนี้มาเซตเป็นสมการของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สมการของเซต S ของเราจะเป็นสมการที่ว่าอะไรครับเพราะฉะนั้นสมการ ไฮเพอร์โบลาของเรานะครับ ด้วยความที่ว่าจุดโฟกัสของเราคือลบ25 0กับ25 0มันเป็นจุดบนแกน x ใช่ไหมครับ เป็นจุดบนแกน x เลยจะได้ว่าไฮเพอร์โบลานี้ฟันธงเลยครับว่าเป็นไฮเพอร์โบลานอนแน่ๆถ้าเป็นไฮเปอร์นอนนักเรียนเอา x ตั้งไว้ก่อนเลยเป็น x กับ x ลบ0ทั้งหมดกำลังสองเนาะก็เหลือแค่ x กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง a คือ5แสดงว่าคือ25เพราะว่า5กำลังสองได้25ลบกับ y ลบ0ทั้งหมดกำลังสองได้เป็น y กำลังสองนะครับส่วนด้วย b กำลังสองเพิ่งหาเมื่อกี้ครับคือ600ได้เลยจับเท่ากับ1ได้แล้วสมการของเซต S คือ x กำลังสองส่วน25ลบ y กำลังสองส่วน600เท่ากับ1อ่ะได้แล้วเรียบร้อยจบแล้วตรงนี้ นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ เราเคลียร์เซต S เสร็จแล้วใช่ไหมครับมาดูเซต T จากเซต T เซต T ว่ายังไงเซต T บอกว่า คือจุดของ Q ทั้งหมดในระบบพิกัดฉาก2มิติโดยที่ QA บวก QB เท่ากับ70ครูเขียนก่อนเลยว่า QA บวก QB เท่ากับ70จากไอเดียที่ครูสอนเซต S มา เขารู้กันว่าจุด A จุด B โฟกัสใช่ไหมแล้วก็ที่ต่างก่อนแล้วกันว่าในเซต T จุด A จุด B ก็หน้าที่เดียวกันคือเป็นจุดโฟกัสใช่ไหมครับแต่ว่าที่เขาเขียนเนี่ยเป็น QA บวก QB เท่ากับ70เนี่ยมันก็สอดคล้องกับนิยามตัวหนึ่งของวงรีได้นะครับเดี๋ยวครูเขียนให้ดูก็คือ นิยามวงรี จาก นิยามวงรี นะครับ จุด ใดๆ บนวงรี ลาก ไปยัง จุดโฟกัส นะครับ จะได้ว่า ผลบวก นะครับผลบวก ของ ระยะ จากจุดใดๆบนวงรี นะครับจากจุดใดๆ บน วงรี ไปยัง จุดโฟกัส จะมีค่า เท่ากับ ความยาว นะครับ ความยาว แกนเอกของวงรีครับ ซึ่งแกนเอกของวงรีจะยาวเป็นเท่าไหร่ครับจะยาวเป็น 2a ถูกไหมเป็น 2a เพราะฉะนั้นครับจะได้ว่า 2a เท่ากับ 70 ซึ่ง a เดียวคือ 35 นะครับได้แล้วนะครับว่า a เดียวของเราคือ 35 นะครับทีนี้เช่นเดิมครับผมเช่นเดิมนะพอเรารู้แล้วว่า 2a เท่ากับ 70 ก็ได้ว่า a เท่ากับ 35 นะครับแล้วก็โยงใยไปยังหาสมการวงรีได้เลยนะครับอ่ะพื้นที่ไม่พอละขอต่อหน้าใหม่นะครับขอต่อหน้าใหม่ชึบโอเค นะครับได้แล้วนะว่า a ของเราคือ 35 นะครับทีนี้ จาก วงรี ที่มีจุด A นะครับ A ของเราคือลบ25 0และ B คือ25 0เนี่ยไอ้พวกเนี้ยต่างเป็นจุด โฟกัสนะครับจะได้ว่า จุดศูนย์กลางของวงรีนะครับขอไม่พูดซ้ำนะจุดของเราก็คือ0 0ทันทีถูกไหมครับจุดของเราคือ0 0ทันทีทีนี้ พอเรารู้ว่า a คือ35การที่ครูบอกว่าจุดศูนย์กลางวงรีคือ0 0และการที่ครูบอกว่าโฟกัสคือจุด A จุด B ทำให้เราได้อะไรมาครับได้ c ด้วยนะครับจะได้ c ด้วยดังนั้น c ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับจาก0 0ห่าง25 0เป็น25หน่วยทันทีครับว่า c ของเราเป็น25ถูกไหม c ของเราคือ25นะครับแต่ว่าความสัมพันธ์วงรี ความสัมพันธ์วงรีจะต่างกับความสัมพันธ์ของไฮเพอร์โบลานะครับ คล้ายๆกันแหละแต่ว่ามีความต่างกันก็คืออะไรครับ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองถูกไหมซึ่ง a ของเราคือ35แทนเลยเป็น35กำลังสองไม่ต้องเพิ่งคำนวณนะ b กำลังสองไม่รู้ติดไว้ก่อน บวก c กำลังสอง c คือ25ก็เป็น25กำลังสองได้ว่า b กำลังสองเท่ากับ35กำลังสองลบกับ25กำลังสองนะครับทีนี้เหมือนเดิม ก็ใช้หลักการของผลต่างกำลังสองมาช่วยนะครับหน้าคือ35หลังคือ25หน้าลบหลัง35ลบ25ได้10คูณกับหน้าบวกหลัง35บวก25ได้60จะได้ว่า b กำลังสองคือ600และเช่นเดิมว่าครูจะไม่ถอดให้ดูว่า b คืออะไรครูค้าไว้อย่างนี้แหละเพราะเราจะใช้ b กำลังสองในการพิจารณาหาสมการวงรีได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันสมการวงรีคืออะไรเพราะฉะนั้นครับ สมการวงรี นะครับ สมการวงรีนะครับ ด้วยความที่ว่าโฟกัสอยู่ที่แกน x แปลว่าวงรีนี้วงรีนอนแน่นอน ถ้าวงรีนอนแปลว่าใต้ x นะครับ ใต้ x ของสมการวงรีจะต้องเป็น a กำลังสองนะครับ จะได้ว่าเขียนเลย จุดศูนย์กลางคือ0 0เนาะ x ลบ0ทั้งหมดกำลังสองคือ x กำลังสองนั่นแหละ ส่วนด้วย a กำลังสอง a ของเราคือ 35 แสดงว่า a กำลังสองคือ 35กำลังสองอาคาไว้ก่อน 35กำลังสองนะครับ เชื่อมบวกนะครับ y ลบ0ก็คือ y เป็น y กำลังสองหารด้วย b กำลังสองซึ่งเราเพิ่งหาเจอเมื่อกี้คือ 600 นะครับ จับเท่ากับ 1 ได้เลย ได้แล้วว่านี่คือสมการวงรีของเรานะครับ อ่ะโอเค รู้แล้วว่าสมการวงรีคืออะไร สมการไฮเพอร์คืออะไรเนาะ ทีนี้ main point ของเราเคลียร์หมดแล้ว ทีนี้ตัวเป้งตัวจริงจุดไคลแม็กซ์มันมาแล้ว เพราะครูบอกว่า สี่เหลี่ยมอันเนี้ย จะมีจุดยอดทั้งหมดเนี่ยนะ อยู่ในเซตของ S intersect T แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องหาให้เจอว่า S intersect T นั้นจะมีจุดอะไรบ้าง นะครับ พูดประมาณเลยว่า เอาสมการวงรี เอาสมการไฮเปอร์เป็นระบบสมการซะเลย แล้วเราหาให้เจอว่า x y คืออะไร แล้วเอา x y ทั้งหมดตรงนี้มาร้อยเรียงเป็นจุดยอดของสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราค่อยๆมาค่อยๆตะล่อมตะล่อมดูว่าความกว้าง เท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ บอกเลยว่ามันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่นอน บอกกันเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าจุดที่เป็นจุดยอดทั้งหมดนั้นประกอบไปด้วยพิกัดอะไรกันบ้างนะครับอ่ะมาดูกัน จะขอตั้งก่อนว่าสมการนี้ไฮเปอร์เป็นสมการที่ 1 และจะขอตั้งอีกครั้งหนึ่งว่าสมการสีส้มเป็นสมการที่ 2 นะครับอ่ะโอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขอก๊อปสมการนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วกัน เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับอ่ะโอเค อ่ะจะได้สอนกันรู้เรื่อง จะได้ไปเปิดแวบไปแวบมา ปึ้งโอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะมาแล้วสองสมการนะครับ เคลียร์นิดนึง จากโอเคนะครับอ่ะ พอได้สองสมการนี้แล้วใช่ไหม สังเกตอะไรไหม ทั้งสองสมการต่างพร้อมใจกันมี y กำลังสองส่วน600ทั้งคู่เลย ถูกไหม ครูเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาออกไปอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดยัง keep ไว้อยู่อ่ะ ตัวแปรจะวุ่นวายแน่ๆ มีสองตัวแปรมีทั้ง x มีทั้ง y นะครับ ดังนั้นตัดสินใจเลย เราจะเอาสมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 ซะ จะเรียกว่าอะไรครับ เป็น x กำลังสองส่วน 35กำลังสอง บวก x กำลังสองส่วน 25 โดยที่ y กำลังสองส่วน600 เจอกับลบ y กำลังสองส่วน600 รวมกันจะเป็นสูตรครูไม่เขียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ1บวก1ได้ 2 อย่าลืมนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ การบวกสัดส่วนสอนเสมอว่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากันเสียก่อนนะครับ อ่ะมาดู 35กำลังสองคืออะไร อ่ะครูทดนะ ทด 35กำลังสองคือ 35 คืออะไรครับ7คูณ5ถูกไหม7คูณ5ทั้งหมดกำลังสองก็เป็นอะไรครับ กระจายดีๆเป็น7คูณ7 คูณ5คูณ5นี่ทดนะครับทดนะทดนะครับมาดูทีนี้รู้แล้วว่า35กำลัง2คือ7คูณ7คูณ5คูณ5ใช่ไหมแล้ว25ของเราคือ5คูณ5ใช่ไหมแปลว่าครูขอทำส่วนให้เป็น35กำลัง2ซะเลยมันค่าเท่ากันเนาะเขียนก่อนนะครับว่าคือ35กำลัง2อันแรกลอกเลย x กำลัง2บวกกับ x กำลัง2ส่วน25ซึ่งเป็นสมการที่1นะครับ สังเกตว่าส่วนของเราคือ25อยากทำส่วนเป็น35กำลัง2ด้วยความที่ว่า35กำลัง2ของเรานั้นมันมี5คูณ5อยู่แล้วก็คือ25ใช่ไหมแสดงว่าเธอต้องเอาอะไรมาคูณปรับเพื่อได้35กำลัง2เอา7คูณ7คูณปรับก็คือ49ได้ว่ามันคือ49 x กำลัง2เท่ากับ2นะลืมตรงนี้นะครับดูต่อจะได้ว่าคูณไขว้เลยครับ2คูณ35กำลัง2ครูขอเขียนอย่างนี้นะเป็น2คูณ35คูณ35ถูกไหมแล้วข้างบนครับ x กำลัง2บวก49 x กำลัง2คือ50 x กำลัง2ย้ายไปหาเลยครับ x กำลัง2เท่ากับ2คูณ35คูณ35นะครับหารด้วยอะไรล่ะหารด้วย50เนาะตัดเลขเลยตัดเลขเลย2ตัด50เหลือ25 25เกิดจาก55 25 35เกิดจาก57 35เอาแม่5ตัดเหลือ7 5ตัด35ได้7เหลือแค่7คูณ7แล้วครับแสดงว่า x กำลัง2ของเราคือ49 x กำลัง2คือ49แสดงว่าอะไรครับ x ของเรานั้นมี2ค่าคือ7กับลบ7ได้แล้วนะครับว่า x ของเราคือ7กับลบ7เนาะทีนี้พอเรารู้แล้วว่า x คืออะไรใช่ไหมเราจะเอาค่า x ตรงนี้ไปแทนทั้งสมการเพื่อดูว่า y คืออะไรเนาะนะครับด้วยความที่ว่ากำลัง2 7กำลัง2ลบ7เท่ากับกำลัง2มันเหมือนกันใช่ไหมครูขอใช้7กำลังครูใช้เลข7เลยนะครับ เอาสมการไหนดีสมการ1แล้วกัน แทน x เท่ากับ7ในสมการที่1ซะ จะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่าเป็น7กำลัง2ส่วน25นะครับโทษทีลบกับ y กำลัง2ส่วน600เท่ากับ1นะครับมาดูกันจะได้ว่านะครับย้ายติดลบไปอีกฝากขวาก่อนเนาะเท่ากับ y กำลัง2ส่วน600ที่ฝากขวา จะย้าย1ไปลบที่ฝากซ้ายเป็น7กำลัง2ได้49ส่วน25นะครับแล้วก็ลบ1นะครับลบตรงนี้เนาะ1ของเราคือ25ส่วน25นะครับ49ลบ25ได้24ได้เลยเรียบร้อยว่ามันคือ24ส่วน25เท่ากับ y กำลัง2ส่วน600นะครับเอา600คูณไขว้ไปเลยครับได้ว่า y กำลัง2เท่ากับ 24 ส่วน 25 คูณกับ 600 นะครับ อ่ะ ตัดเลขได้ครับ 25 25 1 25 25 คูณกับ 600 เอาใหม่ 25 หาร 600 ดีกว่า 25 หาร 60 ก่อนเนาะ เป็นเลข 2 60ลบ50 ได้ 10เติมศูนย์ไป เป็น 100 หารด้วย 25 ได้ 4 ได้ทันทีครับว่า y กำลัง 2 คือ 24 คูณ 24 ซึ่งสื่อว่าอะไรครับ สื่อว่า y ของเรานั้นคือไม่ 24 ก็ลบ 24 ได้ทั้งคู่เลย จริงๆใช้ทั้ง 2 อันแหละนะครับ อ่ะ มาดูกัน เพราะฉะนั้นครับครูวาดคร่าวๆนะ ไม่ได้วาดเป๊ะนะ ไฮเพอร์โบลาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม และเราจะมี เอ้ย วาดผิด เราจะมีวงรีอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ใจร้อนอะวาดเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้ว วาดดีๆหน่อย โอเค อ่ะ จะเจอว่ามีจุดตัดใช่ไหม จุดตัดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ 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 สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ อย่างนี้ โอเค ซึ่งจุดตรงนี้คือ x คือ7ลบ7 y คือ24ลบ24 จุดนี้ชัดเจน 7 24 จุดนี้ชัดเจนนะครับลบ7 24 จุดนี้ชัดเจนลบ7ลบ24 และจุดนี้ชัดเจนนะครับ7ลบ24นะครับ7ลบ24นะครับ อ่ะ มาดูกัน จะได้ว่าตรงนี้ความยาวของเส้นนี้นะครับ ด้วยความที่ว่า x คือ 7 เหมือนกันเนาะ แสดงว่ามันต่างกันที่ y 24ลบลบ24 แปลว่าตรงนี้มันยาวเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มันยาว 48 แล้วเส้นนี้นะครับ 24 24 กันไปเหมือนกัน ต่างกันที่ x 7ลบ7ได้ 14 แสดงว่าตรงนี้ก็ต้อง 48 เหมือนกัน ตรงนี้ต้อง 14 เหมือนกันนะครับ จบเลย เพราะฉะนั้น ความยาวรอบรูป เท่ากับ 48 บวก 14 บวก 4 48 บวก 14 นะครับ ไปบวกเลขเองเนาะคำตอบเธอต้องได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับคำตอบของเธอต้องได้ออกมาเป็น 124 หน่วยนะครับ 124 หน่วยนะครับ ซึ่งจะตรงกับช้อยข้อไหนครับ ตรงกับช้อยข้อที่ 4 ครับผม 124 หน่วยโหข้อนี้เอาเรื่องอยู่ อ่ะให้เป็นยากเลยแล้วกัน ให้เป็นยากเลย เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่แม่นเรื่องภาคตัดกรวยเขาจะไม่รู้กันนะครับว่าเซต S ต้องคิดถึงไฮเพอร์โบลาเซต T ต้องคิดถึงวงรี ข้อนี้แอบยากนะ ข้อนี้แอบยากนะ เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจลองทำลองฝึกดีๆเนาะนะครับ ก็ขอฝากไว้ข้อนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่อยากให้ดูนะครับ ถ้าทำได้ก็ผลดีไปทำถ้าเกิดเห็นแล้วมันตึงมันยากก็อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้ครับ ไปดูข้ออื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาแวะหาข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือข้อ 16 กับเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับ